เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องชาติหินดินระเบิด บริษัทผู้สร้างชัดชัยภาพยนตร์ โดยพานีฉัตรสกุลณอยุธยา ยียวนกวนเส้น ลูกเล่นเหลือหลาย ไม่บูวอดวาย แต่ขายความมัน ชาติหินดินระเบิดของฝนอยุธยา จากนิตยสารบางกอกรายสัปดาห์ นำแสดงโดยกรุงศรีวิไลยอดชายเมฆสุวรรณ อุเทนบุญยง นิรุตสลิดจัญญา ภาวนาชนะจิต เรวดีปัตพงศ์ รัชนีบุญชูดวง และขอฝากฝังน้องใหม่ไวยผริ เกศวลีฉัตรกุล ณอยุธยา พร้อมด้วยดาวร้ายมาดระยับระดับพระเอก อัศวินรัตนประชา จิรศักดิ์ปิ่นสุวรรณ ภูมิพัฒนายุทธ วิทยาสุขดำรง ไกรคันชิต แมนธีรพล ราชันกาญจนามาศ กำกับการแสดงโดยเกรียงไกรสอน อำนวยการสร้างโดยพานีฉัตรกุล ณอยุธยา เป็นภาพยนตร์ สามสิบห้า มอมอบันทึกเสียงพากย์ในฟิล์ม เข้าฉายเมื่อวันที่ หก กันยายน ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่โรงภาพยนตร์จักรวาล สำหรับเรื่องย่อเริ่มจาก แดดกล้าตะวันบ่าย วิทยุกระจายข่าวการหนีของเสือพเนียง แสดงโดยแมนธีรพล นักโทษเด็ดขาดที่มาทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาล และการหนีครั้งนี้มีผู้คุมชื่อศิลา แสดงโดยยอดชายเมฆสุวรรณ เคราะห์ร้ายที่ถูกอาวุธจี้เป็นตัวประกัน จึงให้ทุกหน่วยงานตั้งด่านสกัดเส้นทางหนี และกระจายค้นหาทั่วกรุงเทพ สำคัญที่สุดคือให้รักษาความปลอดภัยให้กับตัวประกัน ในขณะเดียวกันห้านักดนตรีที่ตกงาน เป็นพ่อหมดยุคเป็นคลื่นลูกเก่าที่ถูกไนท์คลับไล่ออกจากงาน เพราะต้องการเปลี่ยนวงดนตรีใหม่เป็นวัยรุ่น ต่างก็เจ็บใจในความตกต่ำหมดความดังของพวกตน ต่างก็เปลี่ยนชื่อตัวเองให้ใกล้เคียงกับพระเอกหนังไทยที่โด่งดัง เพื่อตั้งต้นมงคลชีวิตใหม่ มีฮิปปี้ผมยาว ชื่ออุเทนบรรยง แสดงโดยอัศวินรัตนประชา ลูกครึ่งนิโกโคราช ชื่อสุรวงศ์ราตรี แสดงโดยวิทยาสุขดำรง คนกิเลสหนาจอมโลกี สมบัติวาทินี แสดงโดยภูมิพัฒนยุทธ ยอดตีเอวิสเมืองไทย ครุ้งลือภัย แสดงโดยจิรศักดิ์ปิ่นสุวรรณ และใช้ตีนผีชื่อ ยอดชัยเม่นสุวรรณ แสดงโดยไกรคันชิต และต่างพากันมั่นใจว่าโชคชะตาชื่อดาราจะพาให้ตัวเองดังบ้าง ในระหว่างทางพบรถตู้กองถ่ายหนังจอดทิ้งอยู่ จึงถือโอกาสยืมไปใช้ขนเครื่องดนตรีเข้าโรงจำนำ เมื่อรถเคลื่อนออกไปในขณะที่มีความดึก ทุกคนก็หันมาเห็นท้ายรถมีชายหน้าเหี้ยมคนหนึ่งถูกเหยียบหน้าคว่ำพร้อมผ้าคลุมหัวมาให้เงย ทั้งห้าคนเข้าใจว่าเป็นดาราหนังที่กำลังถ่ายกัน เพราะกำลังใฝ่ฝันถึงเป็นดาราก็ดีใจ ถามไถ่ก็ได้ความว่าจะพากันไปถ่ายหนังให้ดังด้วยกัน ในบทขับรถพังด่านตำรวจซึ่งกล้องคอยอยู่แล้ว และแนะนำตัวเองว่าชื่อเสือพะเนียง แต่ห้าคนไม่ได้ฟังข่าวจากทางวิทยุ ก็ไม่รู้เรื่อง คงดีใจที่ได้เข้ากล้องหนัง จึงอาสาขับรถพังด่านที่กั้นทาง ซึ่งจ่าสิบตรีสุชาติดาวเรือง แสดงโดยกรุงศรีวิไลเป็นหัวหน้าสกัดอยู่พร้อมกับนายเบียบ แสดงโดยเล็กโตปาน คนขับรถที่ทำให้เสือพะเนียงหนีไปได้ เพราะคำสั่งของผู้ใหญ่ไม่ให้ใช้อาวุธ ดังนั้นเมื่อรถทุกคันผ่านไปตำรวจจึงไม่ใช้อาวุธสกัด เสือพะเนียงหลอกเถนให้ยิงจ่าชาติว่ากล้องคอยถ่ายอยู่ เถนไม่รู้เรื่องจึงนึกว่าเป็นปืนถ่ายหนัง จึงยิงโดนไหล่จ่าชาติคว่ำและนำรถแหกด่านไป ด้วยความดีใจจึงขออาสายิงนายเบียบที่วิ่งไล่ตามมาทะลุอกตายคาถนน และรถก็ตะลุยหนีไปจ่าชาติแค้นใจมากที่รักษาชีวิตเพื่อนไว้ไม่ได้ และนายเบียบได้ฝากฝังเบิร์ดลูกชายวัยรุ่น ให้จ่าชาติดูแลด้วย เบิร์ดแสดงโดยนิรุตศิริจันยา ลูกชายวัยรุ่นของนายเบียดผู้ตาย สนุกสนานอยู่ในร้านตู้เพลงกับหนุ่มสาววัยเดียวกัน มีพันละวี แสดงโดยเรวดีปัทมพงศ์สาวแก่นคู่เต้นกำลังสนุกที่ถูกสุบเบิ้มแสดงโดยราชันกาญจนามาศนักเลงคุมคิวรถสองแถวเข้ามาถามจะเล่นงานเบิร์ดที่ไปเบ่งขึ้นรถฟรีและตีหัวเด็ก เบิร์ดกับพันละวี ยียวนช่วยต่อยจนเล่นงานนักเลงใหญ่คานออกไป ระหว่างที่เพื่อนฝูงฉลองชัยล้มนักเลงใหญ่อยู่นั้น เกี่ยวเพื่อนก็กระหือกระหอบเข้ามาขัดจังหวะเพื่อจะบอกข่าวกับโดนถีบเพราะมาขัดความสนุก จนเกียวต้องตะโกนบอกเบิร์ดว่าพ่อถูกยิงตาย บรรยากาศในร้านจึงเงียบไปทันที เบิร์ดมีอารมณ์บ้าน้ำตานองเลือด วิ่งเตลิดออกไปอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อไปถึงยังที่เกิดเหตุ เบิร์ดฝ่าฝูงชนเข้าไป ในขณะที่ศพของพ่อกำลังจะถูกนำไปร้องไห้และอาละวาดหาว่าจ่าชาติไม่รับผิดชอบในฐานะตำรวจ ปล่อยให้พ่อที่มีอาวุธถูกฆ่าตาย เพราะความขี้ขลาดเอาตัวรอด จ่าชาติที่ร่างอาบเลือดขมขื่นไม่มีคำแก้ตัวใดๆ ตบหน้าเบิร์ดจนถูกต่อยทรุดไป เบิร์ดวิ่งไล่ตามศพพ่อ และขอสาบานว่าจะตามล้างผลาญคนเหล่านั้นให้ถึงที่สุด ห้าคนตะลุยรถมาหยุดในที่เปลี่ยว อย่างข้องใจในพฤติกรรมของเสือพะเนียง ว่าพวกของตนถูกหลอกว่าถ่ายหนัง เพราะอยากจะดัง สงสัยลูกปืนที่ยิงเป็นลูกจริง เสือพะเนียงจึงเล่าความจริงให้ฟังทั้งหมด ห้าคนตกใจในความซวยของตน ต้องตกใจพลอยโจร และฆ่าเสือพะเนียงทิ้ง และสุรวงศ์ราตรีคนลายตีนขาดกระทืบศิลาจนตาบอดหน้าเละเพราะกลัวว่าจะเห็นหน้าและจำพวกตนได้ และต่างก็เตลิดหนีไป และมั่นใจว่าไม่มีใครรู้จักหน้าและประวัติของพวกตนที่ไม่เคยมีระบบในอาชญากร ตำรวจตั้งด่านสกัดรถทุกคันตามเส้นทางบดินทร์อัศวมานแสดงโดยอุเทนบุญยงเพย์บอยในหน้าขายรถเงินผ่อนเอารถโก้มารับดวงฤทัยไวยจิตแสดงโดยภาวนาชนะจิตนักร้องชื่อดังมานั่งพลอดรักกันในเส้นทางอันตรายตำรวจมาเตือนให้หลบไปจากเส้นทางนี้พอดีรถเกิดสตาร์ทไปติดระหว่างนั้นสามโจรยอดชายเม่นสุวรรณครุ้งลือภัยสมบัติวัฒนีผ่านมาก็เลยเล่นงานบดินทร์สมอบเอารถไปและลอกคราบทั้งตัวมีเงินอยู่ร้อยเดียวก็เอาตัวติดรถไปด้วย ทิ้งบดินทร์ให้นอนข้างถนน หนังสือพิมพ์วิทยุสื่อมวลชนเอาข่าวอาชญากรรมคึกโครมในวันเดียวกันตำรวจก็ปวดหัวเพราะไม่มีใครเห็นหน้าและได้เขาตัวคนร้ายทุกคนไม่ได้ให้ความสว่างต่อทางการเท่าที่ควรตามฐานะพลเมืองดีพวกที่รับกรรมมีจ่าชาติซึ่งถูกบังคับบัญชาตำหนิและเบิดปลุกระดมให้คนเข้าใจผิดว่าร่วมมือกับคนร้ายปล่อยให้คนอื่นตายเมียกับลูกก็ถูกเหยียดหยาม ผู้คุมศิลาที่ทำท่าว่าจะตาพิการก็ทำเหมือนคนปลงตกตามนิสัยไม่ให้ความร่วมมือกับใครอาละวาดไล่ทุกคนที่เข้าไปสอบถามแม้กับจ่าชาติเพื่อนสนิทเขามีความคิดที่ขึมจนน่ากลัว บดินทร์อัศวมานหนุ่มนักเที่ยวจอมเจ้าชู้เมื่อเห็นว่าดาวฤดีคู่รักที่ถูกโจรนำไปข่มขืนได้รับผลกรรมถึงประสาทเสียจนจำอะไรไม่ได้แม้แต่ตนเองก็โวยตำรวจและเบิร์ดไอ้หนุ่มเลือดร้อนแค้นของมันกับพันลวีคู่รักหาเรื่องยียวนกับจ่าชาติและครอบครัวห้าโจรสติพิการก็ภูมิใจในผลงานที่ไม่มีใครได้เขาอะไร คนเหล่านี้มีชีวิตเป็นปมด้อย ที่ต้องการความเด่นและดังแบบในภาพยนตร์ เมื่อออกข่าวเสือพเนียงยังไม่ตาย เพื่อล่อให้พวกดาวร้ายมาปิดปากในโรงพยาบาลและให้จ่าชาติปลอมตัวคอยอยู่บนเตียงคนไข้ ในขณะที่คนปลอมตัวเป็นพนักงาน และคนไข้บุกโรงพยาบาลยามวิกาล แต่ก็โดนแผนการของตำรวจเผชิญกับจ่าชาติที่ถูกล้อมกรอบ จึงต้องเก็บพวกนั้นมาตายเรียบทำให้ผู้บังคับบัญชาการหาว่าจ่าชาติทำงานรุนแรงไปจ่าชาติน้อยใจมากที่โดนเล่นงานทั้งด้านงานและส่วนตัวผู้คุมศิลาที่ตาพิการออกจากโรงพยาบาล มาให้ความร่วมมือกับจ่าชาติ คงเคร่งขรึมและน่ากลัว แอบมานั่งฟังเสียงใบไม้ผลิ และใช้ประสาทหูขว้างมีดเล่นอย่างแม่นยำ ไม่สนใจและไม่ยอมให้ใครช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้น เมื่อออกไปเดินฝึกความชำนาญก็ถูกรถแข่งและมอเตอร์ไซค์ของพวกแก๊งดาราจะแกล้งชน ก็จะทดสอบดูว่าตาบอดจริงหรือไม่แต่ทางพันลวีมาขวางไว้ ในขณะที่อัญชลีแสดงโดยเกศวลีฉัตรกุลณอยุธยาพยาบาลสาวส่วนตัวของดาวฤทัยซึ่งทางการตำรวจส่งมาได้พาบดินทร์พามาพบตามแผนแผนต่อแผนที่ต่างคนต่างวางเพื่อจะสร้างสถานการณ์แต่ละด้านให้มันระเบิดออกมา ในงานประชาสัมพันธ์ดนตรีวัยรุ่น ครุ้งลือภัยขึ้นไปโชว์เพลงเห็นพันลวีอยู่ในกลุ่มคนดูและมาเดี่ยวจึงให้ไพเราะกับพวกตามทาบโดยไม่รู้ว่ามาเข้ากับดักที่ดักอยู่ไพเราะตามพันลวีไปจึงถูกอัดให้สารภาพพอดีครุ้งกับพวกตามมาพันลวีหนีไปรอให้พวกนั้นตามมาเผชิญหน้ากับจ่าชาติที่พาแสงนวลแสดงโดยรัชนูบุญชูดวงเมียมาเที่ยวกับลูกพันลวีจะถูกแก๊งของเถนสุรวงศ์ยอดชัยครุ้งมาล้อมแต่ก็มาเจอกับจ่าชาติพวกนั้นเลยต้องแยกย้ายกันเลี่ยงไป พันลวีไม่พอใจตำรวจมายุ่งเกี่ยวก็ยียวนอย่างหยามบดินทร์ถูกนาบล่อให้เอารถมาขายจะหลอกไปให้เถนสุรวงศ์ ยอดชัยกระทืบข่มขวัญแต่บดินทร์รู้ทันจึงแกล้งขับรถผาดโผนจนหนักขี้เยี่ยวแตกคารถนำความอัปยศไปอวดพรรคพวกที่เจ็บแค้นมากและคิดว่าเบิร์ดเป็นตัวการจึงบุกไปเล่นงานเบิร์ดกับพันลวีหลบมาพอดรักกันที่โรงเรียนพวกนั้นก็ตามมาลุมซ้อมศิลาที่ตาบอดก็สำแดงเดชมาช่วยแต่ตัวเองก็ถูกทารุณโดยเอารถมาลากบาดเจ็บบอบช้ำไปด้วย พันลวีพาพวกมาช่วยทันพร้อมกับบดินทร์ความกำแหงหาญของแก๊งอยากดังกำเริบต่อไปในแบบทำลายประสาททุกคนดวงฤทัยในสภาพของคนสมองเสื่อมเพราะความกลัวอยู่ในความคุ้มครองของอัญชลีตำรวจหญิงในหน้าที่พยาบาลถูกเป็นเป้าหมายเล่นงานให้สมองพิการมากขึ้นทางเจ้าหน้าที่ก็วางแผนล่อโจรมาเผยหน้าใกล้เข้ามาแล้วจ่าชาติกับแสงนวลภรรยาและลูกถูกสิ่งแวดล้อมบีบคั้นอย่างทารุณกับชีวิตสงบสุขจนต้องตามหาแต้ว partner เพื่อนเมียเสือพเนียงตามบาร์แถวพัทยาให้ความร่วมมือด้วยพร้อมกับที่บดินทร์อ้อนวอนให้อัญชลีพาดาวฤทัยไปตากอากาศที่พัทยาเพื่อล่อให้ห้าดาวร้ายออกมาเผยโฉมหน้าห้าดาวร้าย ก็ได้ตามข่มขวัญอัญชลีกับดาวฤทัยและใช้สมุนมือปืนเก็บบดินทร์แต่ถูกบดินทร์เล่นงานด้านจ่าชาติก็ถูกล่อให้ไปพบในห้องโรงแรมเพื่อให้ไพเราะกับมือปืนยิงทิ้งแต่จ่าชาติได้รับความช่วยเหลือจากศิลาและบดินทร์ที่สับตัวให้อ้างเข้าไปรับเคราะห์แทน และจับไพเราะคาดคั้นเอาความจริงได้ และรู้ว่าเบิร์ดกำลังถูกตามเก็บขณะที่เบิร์ดกับพันลวีกำลังสนุกกับบิลเลียดพอดีเถนสุรวงศ์ยอดชายสมบัติครุ้งตามมาเล่นงานจับตัวเบิร์ดไปได้พารวีต่อรองไปเอาตัวแสงนวลเมียจ่ามาแลกแสงนวลคอยผัวอยู่พารวีก็บอกว่าจ่าถูกยิงให้ตามไปด้วยแสงระวีตกใจตามไปพร้อมกับลูกและถูกจับตัวไว้เพื่อรอให้จ่าชาติตามมาเบิร์ดถูกทารุณจนพวกนั้นได้มาต่อสู้กันไฟไหม้ทั้งเบิร์ดและพลวีให้ถูกไฟคลอดแต่ก็หนีออกมาได้จ่าชาติกลับบ้านไม่พบหน้าลูกเมียสอบถามรู้ว่าพลวีล่อไปก็ตามไปในขณะที่ฝนตกหนักบุกไปซ้อมเบิร์ดหาว่าเป็นตัวการล่อเมียของเขาไปด้วยความพยาบาทและเกลียดชังเบิร์ดไม่ยอมบอกความจริงเพราะกลัวว่าจ่าจะถูกล่อไปฆ่าและในที่สุดพลวีก็มาบอกจ่าชาติตามเมียและลูกท่ามกลางพายุฝนในขณะที่แสงนวลและลูกถูกรังแก จ่าบุกมาสู้กลางสายฝนจนถึงตัวเมีย ก็ถูกขู่เอาน้ำมันราดลูกและเมียและจุดไฟคอก โดยให้ปล่อยพวกมันหนีไปจ่าชาติจำใจทำตาม เพราะไม่ทันสังเกตว่าน้ำยาอุทัยก็ยังเจ็บแค้นให้จ่าชาติเป็นอย่างมาก จนถึงจุดสุดท้ายที่เสี่ยงความเป็นความตายอันน่าใจคว่ำใจหาย ระหว่างดาวร้าย อยากดังกับผู้ร่วมมือกับกฎหมาย กลางเมืองและยอดตึกสูง เพื่อชีวิตของเด็กในเงื้อมมือดาวร้ายวิกลจริตพวกนี้ ทุกชีวิตใช้กรรมเป็นคนละแบบ ซึ่งเป็นจุดจบ ซึ่งคุณจะพบบนจอยังอกสั่นขวัญแขวน และความสนุกสนานไปในตัวผิดกับหนังเรื่องอื่นใด พร้อมกับความสะเทือนใจที่จะบอกให้เสียรสไม่ได้ นอกจากคุณจะตามไปพบกับความสนุกสนานประทับใจในนั้นด้วยสายตาของคุณเอง และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทย เรื่องชาติหินดินระเบิด ก่อนจากลาในคลิปนี้โปรดอย่าลืมกด subscribe ติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง Cinemaya Studio ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต เรื่องย่อหนังไทย และคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่อง ในวันหยุดสุดสัปดาห์สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ